ถ้าพูดถึง Steve Jobs เราจะนึกถึงศาสดาผู้สร้าง iPhone ดีไซน์เนี้ยบกริบสะอาดตาดูแพงใช่ไหมครับ แต่คุณเชื่อไหมว่าตัวจริงของพี่แกในช่วงหนุ่มๆเนี่ยสวนทางกับดีไซน์ Apple แบบหน้ามือเป็นหลังตีนเลยครับ เรื่องมีอยู่ว่าสมัยทำงานที่ Atari ก่อนจะมาดังระเบิดเนี่ย พี่จ็อบส์แกมีความเชื่อสายฮิปปี้แบบสุดโต่ง แกเชื่อว่าถ้าแกกินแค่ผลไม้ Fruitarian Diet ร่างกายจะไม่มีเมือกและตัวจะไม่เหม็น ดังนั้นแกเลยตัดสินใจเลิกอาบน้ำครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดไม่อาบน้ำ แถมยังชอบเดินเท้าเปล่าไปทั่วออฟฟิศจนตีนดำปิดปี ความพีคคือพนักงานคนอื่นทนกลิ่นตัวแกไม่ไหวจนต้องไปฟ้องหัวหน้า สุดท้ายหัวหน้าต้องแก้ปัญหาด้วยการย้ายกะให้พี่จ็อบส์มาทำงานตอนกลางคืนคนเดียว จะได้ไม่ต้องไปแพร่กลิ่นใส่ชาวบ้านเขา ยังไม่พอนะ มีตำนานเล่าว่าเวลาแกเครียดๆแกชอบเอาเท้าเปล่าๆของแกเนี่ยไปแช่ในชักโครกเพื่อผ่อนคลาย โอ้ยศาสดาตู สรุปคือภายใต้วิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ก็มีกลิ่นกายที่รุนแรงซ่อนอยู่ครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเรานะ ที่ได้ใช้แค่ iPhone ไม่ต้องไปดมกลิ่นคนสร้าง